ตรงหน้า ไปยัน ยกออก อัพ
เรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารอากาศเมื่อ 28 เมษายน พุทธศักราช 2563 ท้ายหนังสือกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศที่กห 0608.4/1191 ลง 27 เมษายน พุทธศักราช 2563 ให้ประกอบพิธีส่งทหารกองประจำการกลับภูมิลำเนา เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด-19 นั้น
ระหว่างที่รับราชการอยู่ ในกองทัพอากาศเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกกระผมได้รับการฝึกความอบรม และคำแนะนำต่างๆ จากผู้บังคับบัญชา ด้วยความเมตตามาโดยตลอด รู้สึกถึงความอบอุ่น เสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน กองทัพอากาศฝึกให้พวกกระผม ได้เรียนรู้ความเป็นทหารอาชีพ ความเป็นทหารอากาศ และภาคภูมิใจ ในฐานะชายชาติทหาร ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อเป็นทหารครั้งหนึ่งแล้ว เป็นทหารจนวันตาย ขอบคุณครับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งทหารกองประจำการกลับภูมิลำเนา ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ทุกคนได้เข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการในกองทัพอากาศ จนครบวาระปลดประจำการ พ้นจากการรับราชการทหารกองประจำการ ไปเป็นทหารกองหนุน นับว่าเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง ที่ได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อมารับใช้ประเทศชาติ ซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี ที่ทุกคนได้รับการฝึกฝนความมีระเบียบวินัย ความอดทน ความเข้มแข็ง และความสำนึกผิดรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ตลอดจนได้รับการฝึกวิชาชีพในสาขาต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ รวมทั้งดำรงตนเป็นพลเมืองดี มีคุณภาพของสังคม ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรี พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ ถึงแม้ว่าทุกคนจะปลดประจำการไปแล้ว แต่หน้าที่ของทุกคนยังต้องเป็นทหารกองหนุน โดยพร้อมที่จะกลับมารับใช้ประเทศชาติ ในยามที่ชาติบ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขัน ผมขอให้ทุกคนจงนำเอาสิ่งที่ดีที่ได้รับจากการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว อีกทั้งขอให้ดำเนินชีวิตตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติสืบไป
ตรงหน้า ประหยัด ยกออก เอาลง
และในครั้งในครอบครัวนะคะตามลำดับต่อไปค่ะทั้งนี้ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ค่ะก็ให้เกียรตินะคะมา ร่วมส่งนะคะน้องๆนะคะของที่ตั้งดอนเมืองนะคะในส่วนของแต่ละกองบินนะคะสำหรับที่ตั้งดอนเมืองที่มีความประสงค์นะคะจะกลับภูมิลำเนาค่ะ ที่ประเทศเรากำลังเผชิญกับโรคติดต่อโควิด -19 นะคะ ทางกองทัพอากาศค่ะเล็งเห็นนะคะความสำคัญและลดความเสี่ยงนะคะจึงจัดรถรับปรับอากาศขนาดใหญ่ค่ะไปส่งตามเส้นทางต่างๆนะคะในที่ได้รับในระหว่างเป็นทหารกองประจำการนะคะจะสามารถนำไปปฏิบัตินะคะหลังจากนี้จะ ทานอะไรดีนะคะเพราะว่าอยู่หรือว่าในส่วนของความรู้สึกนะคะ ต้องขอขอบ